กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็อยู่กับลบสองร้อยคิวเช่นเดิมนะผู้ชมนะวันนี้เราลุยกันที่เกมค็อกเทลนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ สิบเค นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเราก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นหนูทุกคนเล่นตามดื้อ มาจัดเลยนะผู้ชมนะด้วยงบ สิบเค นะครับ เป็นเกมที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็จะมา ในเบ็ดขั้นต่ำที่แบบไม่เกินห้าสิบนะผู้ชมนะก็อยู่ราวๆนี้นะครับผมปะเริ่มเลย ไม้แรกครับซื้อ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็ซื้อแพงกว่าพวกสาวถ้ำอยู่แล้วนะที่เคยแนะนำไปแต่ละคลิปนะผู้ชมนะ แต่เป็นเวในแบบที่สองไม้แรกแตกเหมือนกันนะ แตกหนักแตกเบานี่ก็คืออยู่ที่อัตราการจ่ายของแต่ละตัวเลยนะผู้ชมนะ นี่ สิบ เก้าร้อยแปดสิบห้าครับหรือเก้ารอบนะผู้ชมนะ สวยลูก สวยลูกสวย แปดร้อยสวยลูกสวยโอ้คิวอะฮะ คิวเหรอ ได้อยู่ สามพันครับผู้ชม ตอนนี้เริ่มตึงละเหลือแปดรอบนี้น่าจะ น่าจะไม่ค่อยโอเคนะผู้ชมนะ <laughs> ก็ที่ทำไปล่าสุดนี้ก็เป็นค็อกเทลเหมือนกันนะแต่ว่าเกลือนะคลิปนั้น ไม่ได้เหมือนกันนะ หมื่นห้าพัน ก็คือจบเลยเหมือนกัน วันนี้ก็เลยมาลอง อี พี สองนะผู้ชมเป็นการแก้แค้นแล้วกันไป เหลือแปดรอบครับผู้ชมได้มา สามพันเจ็ดร้อย แล้วนะเจ็ดสิบห้าบาทนะไม่ใช่ เจ็ดพัน นะเอ้ยไม่ใช่เจ็ดร้อยนะ ว้าวไป ว้าวไป ไม่ว้าวเว้ยไม่ว้าวเว้ยไม่ว้าวเว้ยสามร้อยห้าสิบเว้ย ได้อยู่ยังได้อยู่ มับ มับสวย สวยดีลูกอย่างเงี้ยคูณสามสิบแปดไปดิอือหือ มับเข้าให้อีกทีนึง เมื่อกี้คูณสามสิบแปดนะแต่ว่าตัวจ่ายมันถูกเกินไปนะผู้ชมนะ มันจะแบบพอได้คูณ ได้วายอ่ะถ้าวายแตกก็คือมันจะเอาคูณมาใส่ใส่ทบทบทบกันนะผู้ชมนะเหมือนบวกกันไปเรื่อยๆนะครับ ได้กำไรอ่ะพันหนึ่งไหมเนี่ย เอ้ยได้อยู่ โอเคไม่เป็นไรได้กำไรพันกว่าบาทนะผู้ชมนะพันห้าสิบบาทนะก็เอาอยู่ไม้แรกครับได้พอได้พอได้ครับ น้ำเบ็ดไปหนึ่งทีครับแล้วซื้อเลย มา ป่ะ น้ำเบ็ดไปหนึ่งทีแล้วใส่เลยครับ งบหนึ่งหมื่นวันนี้ ขอสักประมาณ ยี่สิบเค ไม่รู้จะได้ปะขอไว้ก่อนแล้วกันเพื่อจะได้นะครับ ถ้าได้มาก็ถือว่าโอเคนะผู้ชมนะ สวย สวยลูกสวย อ่าได้อยู่ ได้เล่นแล้ว วายไกล มันไม่ลงไอตัวแพงที่สุดไม่ลงว่ะผู้ชม โห นี่ มา มาคูณสิบสองครับ สองพันห้าร้อยไปลูกเอาอยู่เอาอยู่ได้อยู่มา เป็น สามพันถ้วนนะผู้ชมเหลือหกรอบนะต้องวัดใจไปก็ถือว่าแตกดีนะในการซื้อฟรีเกมครั้งแรกหรือสองครั้งของเรานะผู้ชมนะ ไป อีกหกรอบครับต้องมีอะไรดีมั่งแหละ ว่าไปเลยนะเฮ้ยลูกชาย scatter อย่างนี้กูบอกแล้วของแจ้ ลงดิลูก โอ้โหไม่ลงว่ะ เริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว โอ้โห เกลือว่ะผู้ชม กูเกลือซะได้ โอ้สามพัน ล้างเบ็ดไปก่อนเลยครับสิบที เริ่มเกลือแล้วเริ่มซื้อในการเกลือแล้วนะ แอดมาลูก ซื้อซื้อเอาเบ็ดร้อยไปเลย <laughs> ไม้สุดท้ายครับผู้ชม เบ็ดร้อยเพื่อนอาจจะขึ้นให้เราก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมล่ะ อู้หนึ่งพันไหลนอกพอได้อยู่ ไม่รู้นะ อี พี นี้ผมจะแก้แค้นหรือว่ามันจะแก้แค้นย้ำแค้นผมนะ ก็ต้องวัดใจกันไปครับผู้ชม ต้องล้างเบ็ดไปก่อนนะเพราะว่าในการซื้อฟีเจอร์ของเรานั้นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะผู้ชมนะ สี่ร้อย หนึ่งร้อย เจ็ดร้อยสี่สิบห้าเท่าไหร่นอกดีนะช่วงนี้ ก็พอได้นี่แหละ เบ็ดห้าสิบครับไม่เยอะไม่มาก ไม่น้อยเกินไปนะพอดีเลย พอดีคำเลย สองร้อยแปดสิบ เหลือหนึ่งรอบ ซื้อวัดใจไปครับผู้ชม ถือว่าเราล้างเบ็ดไปพอสมควรแล้วสิบรอบนี้ก็ถือว่าเยอะนะ ไป สวย ไม่ค่อยจะสวยอะตัวถูกไป ห้าร้อยครับผู้ชม ว่าตัวถูกจังวะ ตัวแพงไม่มาเลยวะเฮ้ย เริ่มจะหวั่นๆลึกๆนะผู้ชมนะตอนนี้ สวย เอาเด พันห้าครับผู้ชม สามพันนะผู้ชมอีกหกรอบนะ ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดว่ะเฮ้ย อีกสี่รอบโอ้โหเงิน เจ็ดพันห้าร้อย เสียดายใช่ปะ ยังซื้อได้อีกไม้หนึ่งนะแล้วผมจะซื้อไม้สุดท้ายนะครับเป็นไม้สั่งลาแล้วกันผู้ชม ได้ไม่ได้ก็ถือว่า ภารกิจนี้ไม่สำเร็จแล้วกันนะไม้แรกก็เกลือไปแล้ว สวย สวย อู้หมื่นสาม อู้ อุ้ยพอได้ ซื้อไม่เข้ามาล้างเบ็ดไหลนอกทีเดียวได้เลยกูก็งงช็อตนี้ช็อกครับผู้ชมช็อกฮะ กูบอกเลยว่าช็อกฮะ ช็อกไปดีช็อตเนี้ย โอ้โห หยุดเลยหยุดเลยครับไม่ไปต่อแล้วนะผู้ชมนะ คือได้แบบได้ดื้อๆเลยนะ ซื้อนอกก็แล้ว ไหลนอกก็ไหลในก็แล้วนะผู้ชมนะคือไม่ได้เลยคือมาได้คือมาได้ช็อตเดียว กำไรหมื่นหมื่นเอ็ดเลยนะผู้ชมนะไม่ใช่น้อยๆนะหมื่นเอ็ดเลยนะ โอ้โหก็ถือว่าโอเคเลยครับผม <laughs> ไม่ต้องดันต่อแล้วนะผู้ชมนะก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะครับหมื่นเอ็ดผู้ชมเน้นๆนะผู้ชมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับคนที่เข้ามาชมช่องของ ลบสองร้อยคิวใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ